โอเค ยามเย็นแล้ว ไลฟ์สดกันดีกว่า โอ้ย ไลฟ์สดยามเย็น สวัสดีเฮียทุกคนเลยนะครับ สวัสดี โอ้ย สักครู่นะลูกพี่นะ โอเค นี่ อันนี้โทรศัพท์ <laughs> โทรศัพท์ที่ผมดูนะ ว่ามีใครมั่งเผื่อมองไม่เห็นนะ เผื่อมองไม่เห็นคอมเมนต์นะครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็กี่โมงละ ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ได้เลิกเขาเรียกว่าได้เลิกนะครับ รู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไร เอามา ไลฟ์เก็บไว้นะครับ ผมอยากดู ตอนผม ยังสนุก ยังทำของหลวงพ่ออยู่นะครับ ก็คือแบบ ยังเผยแพร่แล้วก็ยังได้ใช้ความรู้ความสามารถในการแบ่งปัน เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะสิ้นสุดตอนไหนนะครับ สวัสดีนะครับพี่ สวัสดีนะครับ ก็ ผมไม่รู้ว่ามันจะไปจบลงตรงไหนนะ แต่ผมก็จะทำทุกวันให้ดีนะครับ แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ผมมองว่า หลวงพ่อไม่เคยทำให้ผมผิดหวัง สักเรื่องเลยนะครับ แบบว่า ผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกัน ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ว่า ผมเนี่ย เหมือนใช้ เขาเรียกว่าอะไร ใช้เงินลงทุนเนี่ย ไปเช่าดาวชุดเมื่อวานที่ผ่านมาที่เราดูไลฟ์สดกันนะผมก็ได้เช่า แล้วผมก็มานั่งเครียดว่า เอาเงินไหนวะ มันจะคืนทุนตอนไหนวะ อะไรเงี้ย ผมก็ไม่ได้ขอหลวงพ่อนานนะ ผมก็ยกมือขึ้นไหว้ <laughs> เครื่องรางชุดที่ได้มานะ สวัสดีพี่เสริมนะครับ ก็ยกมือขึ้นไหว้ท่วมหัวนะ ผมบอกว่าหลวงพ่อ คือขอให้ลูกขายได้เถอะ ลูกก็จะได้มีเงินมาจุนเจือครอบครัว เพราะว่าแบบว่าไอ้ใจเรามันหวั่นๆไงว่า เฮ้ย เพราะว่าเครื่องรางอ่ะมันราคาสูง พอสมควรที่เราซื้อ แล้วก็ ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่อยู่ดีๆมันก็เงียบๆไป ผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยแม่งเริ่มใจแป้วๆว่า มันจะมีคนมาอุดหนุนเราไหมวะอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยแบบ ขอหลวงพ่อ ขอปุ๊บ อันนี้เป็นความเชื่อนะ ขอปุ๊บก็ ผมก็นึกถึงบอสผม บอสนะ ผู้ใหญ่ที่เคารพนะครับ ที่สิงคโปร์นะครับ ผมก็ได้ทักไปหาเขานะ บอกว่า ผมมั่นใจว่าบอสท่านเนี่ยเขาเก็บของได้ดีนะ แล้วเขาเหมาะสมกับ3ดวงนี้นะ แล้วผมมั่นใจว่า ที่ผมส่งไปทำไมผมถึงเลือกต่างประเทศเพราะว่า ผมมั่นใจว่าเขาน่าจะไปช่วยในธุรกิจเขาได้แล้วก็ มันน่าจะตอบโจทย์เขาได้ดีผมก็เลยทักไปหาแก ก็เป็นการตกลงเช่ากันก็โหมันก็เหลือเชื่อนะคือแบบก็ไม่คิดไม่ฝันว่า ขอแล้วก็จะได้เลยมันเป็นความเชื่อลึกๆแล้วกันนะหรือไม่ก็มันก็ขึ้นอยู่ที่ เครื่องรางของผมด้วยนะผมมั่นใจว่า ของผมเนี่ย ไปช่วยเขาได้ เราก็เลยได้ตกลงซื้อขายกันก็เป็นเรื่องที่แบบโล่งแล้ว หลุดแล้วนะโล่งนะหลุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย เป็นเรื่องเล่า เป็นเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังนะครับใน ประสบการณ์ผมเองว่าผมเนี่ย ส่วนมากถ้าจะขอหลวงพ่อได้ก็จะเป็นขอเกี่ยวกับ หน้าที่การงานนะครับหรือว่าเกี่ยวกับการเงินอะไรเงี้ย แล้วก็ให้ไปทางเมตตาทางผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูนะครับไปทางนั้นซะมากกว่านะผม เรื่องความรักก็ ผมไม่ค่อยอะไรแล้วนะครับเพราะว่ามันก็ดีอยู่แล้ว ส่วนสิ่งที่ผมอยากมาได้ดาว support หรือว่าขอหลวงพ่อเนี่ยก็คือจะเป็นทางเมตตามหานิยมนะก็เป็นการค้าการขายหน้าที่การงานไปซะส่วนใหญ่เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ เราหรือผมหรือพี่หรือใครก็แล้วแต่ที่ได้เช่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับก็หวังพึ่ง ใบบุญหรือหวังพึ่งบารมีหลวงพ่อเนี่ยให้ไปช่วยให้ชีวิตดีขึ้นหรือว่าให้ อาจจะไปดวงดีเหมือนผมวันเนี้ยหรือว่า เขาเรียกว่าอะไร ผมมองว่า หนึ่งเลยนะครับ ไอ้สามชิ้นเนี่ย ไปอยู่ที่ต่างชาติเนี่ยผมมองว่าก็อาจจะไม่ได้กลับมาแล้ว ก็นึกเสียดายนะ ก็เลย ขออนุญาตบอสนะครับว่าเอ้ยผมขอมา แบบ มาเผื่อได้ดูย้อนหลังไงเผื่อผมได้ดูย้อนหลังนะนี่ ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น story ที่ผมเคยเช่ามาแล้วกันแล้ว ได้เจอดาวประเภทนี้นะครับแบบของ สวยๆแท้ๆอย่างนี้นะครับผมก็เลยแบบ ชอบมากๆนะคือทุกชิ้นน่ะผมคัดอ่ะมันดีหมดแหละ แต่ผม เขาเรียกว่าอะไรผมตื่นเต้นนะถ้าเจอเนื้อประเภทเนี้ยแบบเนื้อมันๆเนื้อเงาเงาเนื้อที่ผมรู้แล้วผมศึกษาจริงๆอ่ะ ผมจะรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยแล้วก็ ยินดีไม่ว่าจะคนไทยหรือต่างชาตินะผมอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรผมเต็มที่กับทุกคนแล้วก็อยากให้ทุกคนได้สิ่งดีๆนะครับไม่ใช่ว่า อย่างนั้นอย่างนี้แหละ <coughs> บางชิ้นบางอย่างนะ ของเขาก็มีเจ้าของอยู่แล้วนะครับ ของเขามีเจ้าของอยู่แล้วผมเชื่ออย่างนี้นะผมเชื่ออย่างนี้นะ โอ้โหล้อแม็ก จะไปหาจากไหน <laughs> สามเนี่ยที่ผมโพสต์ว่าสามจตุรเทพนะครับก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นหน้าหลักๆแล้วเป็นดาวที่นิยมที่สุดนะครับของหลวงพ่อเลยนะครับ เป็นดาวที่นิยมมากๆเป็นเบอร์ต้นๆแล้วกันที่หายาก แล้วก็ไม่ค่อยมีใครพบเจอนะครับแล้วก็เป็นพิมพ์ที่ โคตรจะแพงนะผมก็ไม่เข้าใจว่า จริงๆอะมันควรจะแพงแล้วแหละเพราะว่ามันทันหลวงพ่อแล้วมันก็เป็นยุคต้นแถมมันยังมวลสารโหดขนาดเนี้ย มันก็คุ้มราคานะจริงๆกับราคาที่ผมได้ปล่อยต่างชาติไปก็ไม่ได้สูงไม่ได้แบบเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่า ก็ให้ราคาที่พึงพอใจทั้งสองฝ่าย <laughs> นั่นแหละแต่พุทธคุณดีแน่นอน ผมบอกเลยว่า ทุกคนเนี่ยไล่ตามหาดาวกันนะครับ มาหาผมหรือว่ามาหาใครหลายๆคน ก็ หาดาวที่ดีที่สุดอ่ะ ผมมองว่า3ดวงเนี่ย เป็นไฮไลท์ในกลุ่มผมที่ดีที่สุดแล้วแล้วผมก็แค่อยากจะมาบันทึกไว้ ในกลุ่มหรือใน YouTube หรือในไหนๆก็แล้วแต่ ก็แค่อยากมาทำไว้ว่าครั้งหนึ่งผมเคย ได้เห็นดาวที่ผมหามาได้ดีที่สุดใน3ดวงนี้แล้วก็ได้ปล่อยไปนะครับก็นึกเสียดายนะ <laughs> อันนี้เขาเรียกล้อแม็กนะ ก็จะมี EP ที่ผมไลฟ์ อัดคลิปไว้นะกับเกี่ยวกับ3ดวงนี้นะก็เดี๋ยวจะลงค่อยๆทยอยลง โหสวยคือเนื้อเดียวกันเลยนะพี่ลองสังเกตดูดีๆนะนี่คือเนื้อเดียวกันนะ มวลสารเดียวกันเขาเรียกมวลสารเดียวกันนะครับแค่ต่างที่พิมพ์นะ มวลสารเดียวกันต่างกันที่พิมพ์นะครับ มันก็ หลากหลายรูปแบบ แต่ถ้าว่ากันด้วยเรื่องพุทธคุณนะ ก็เรารู้อยู่แล้วว่าดาวเนี่ย ดาวแม่เนื้อหอมเนี่ยจะเด่นไปเรื่องของผู้หญิงนะ เด่นไปทางผู้หญิง เมตตามหานิยมนะครับก็ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยไปเด่นในทางแคล้วคลาดมากเท่าไหร่ นะครับ แต่ผมก็มั่นใจว่า ดาวประเภทเนี่ยโหดจริง โหดในเรื่องอะไรรู้ไหมโหดในเรื่องพุทธคุณนะ โหดในเรื่องของพุทธคุณนะ สวยอะสวยมากๆเลยผมก็ ยินดีกับบอสจริงๆนะโอ้โห ข้างนี้อย่างโหด เราก็ชอบผมชอบแต่ของหลวงพ่อจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าพระพิมพ์อื่นดูไม่เก่งอ่ะดูไม่เก่งมากเพราะว่าผมไม่ค่อยได้สนใจนะครับ ส่วนมากผมชอบของหลวงพ่อเพราะว่า มันเห็นผลไวดีนะครับ หรือเพราะผมศรัทธาหลวงพ่อด้วยแหละ ผมศรัทธาหลวงพ่อนะครับ ก็เลยขอแล้วก็ได้อาจจะเป็นเรื่องความเชื่อนะมันโยงในเรื่องของความเชื่อเข้ามา ใครที่ไม่เชื่อ ก็ไม่ต้องดูนะครับ <laughs> เพราะว่า ผมมั่นใจว่าดาวของหลวงพ่อพินะเนี่ย ชื่อเนี่ย ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ แล้วก็ใครที่ได้ลองเครื่องรางของหลวงพ่อนะครับก็ บางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดีบางคนก็ใจเสียที่ไปโดนสวดโดนอะไรมานะครับก็ ไม่เป็นไรนะพี่ลอง เชื่อในตัวเองก่อนผมอยากให้พี่ลองคิดอย่างนี้ว่า มันไม่มีอะไรที่บังเอิญหรอกบนโลกใบเนี้ยดาวแต่ละดวงเนี่ยมันจะไม่มีบังเอิญหรอกที่พี่จะได้มันมานะครับ มันต้องมีเหตุอยู่ดีๆที่เรามาเจอกันแล้วก็ได้ของจากกันนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะแบบว่า เฮ้ย คนมันมีเป็นล้านคนนะแล้วก็คนขายของหลวงพ่อก็มีเป็นล้านคนนะ ไม่ถึงล้านหรอกก็ผมก็พูดไปขนาดนั้นนะ <laughs> อาจจะมีเยอะแต่ว่าเราก็ได้บังเอิญมาเจอกันเราก็มี ไม่ว่าทุกคนที่ผมเคยขายผมจำหน้าได้ทุกคนเพราะผมคุยด้วยตัวผมเองนะครับแล้วผมก็บริการด้วยตัวผมเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคุยกันและให้กันเนี่ย ก็ผมมองว่าผมมีแต่สิ่งดีๆที่จะให้กันไป ไม่มีการหมกเม็ดไม่มีการโกหกและไม่มีการเอาเปรียบใดๆทั้งสิ้นทุกอย่างทุกคนรู้หมดว่ามันมี1 2 3 4ถ้าทุกคน พร้อมที่จะลองใช้เครื่องราง ก็ยินดีที่จะให้ สิ่งที่ดีที่สุดกับผมนะครับ แต่ว่าเฮ้ยถ้ารู้สึกว่า มีคนที่ให้มากกว่าได้ผมแนะนำว่า ซื้อเขาเถอะ <laughs> เพราะว่าไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้นะถ้าเขาให้ได้มากกว่าเราก็ไปเลือกสิ่งที่ดีกว่านะครับเลือกที่เรามั่นใจกว่า เพราะว่าเวลาผมซื้อเนี่ย ผมอะไม่ได้ดูที่ว่า ไม่ได้ดูที่ใครเก่งใครอะไรหรอก ผมดูสิ่งที่เขามีมากกว่า อย่างสิ่งที่ผมต้องพกไปเนี่ยคือความรู้นะครับ ความรู้ประสบการณ์สิ่งที่ผมเจอมาว่ามันเป็นยังไงนะครับ ส่วนของเนี่ย มันก็แล้วแต่เนาะคนเขาก็ ใครๆก็พูดได้ถูกไหม ใครๆก็พูดได้ว่า อยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนี้อยู่กับหลวงพ่อมา เคยเจอหลวงพ่อเก็บมาอะไรเงี้ยผมไม่ได้โฟกัสหรือไม่ได้สนเลยนะครับว่า คุณจะอยู่กับหลวงพ่อมาหรือจะนอนกับหลวงพ่อหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมสนแค่ว่าสิ่งที่มันจะบอกได้ว่าอันมันจริงหรือไม่จริงอ่ะคือคุณมีของหรือเปล่า มันมีของหรือเปล่ามันมีสิ่งที่มันอ้างอิงได้หรือเปล่าแล้วก็ เรื่องราวเนี่ยทุกคนก็เลือกสรรกันรับฟังรับชมนะครับใช้ความคิดใช้ อะไรกลั่นกรองกันนะครับอันไหนจริง อันไหนไม่จริงเราก็ค่อยว่ากันอีกทีแต่เก็บแต่เรื่องดีๆไว้แล้วกันเก็บแต่สิ่งดีๆไว้นะครับ แต่ดาวสามดวงนี้สวยจริงๆนะวันนี้ดาวสามดวงนี้สวยจริงๆก็เป็นอีกหนึ่ง เหมือนผมวันนี้ไม่นึกว่าผมจะได้ <laughs> มีเฮีย มีบอสผมนะโอ้โหบอสขนมจีนนะ มาปาดช่วงสุดท้ายขนาดเขามาปาดช่วงสุดท้ายก็ยังไม่ขึ้นเลยนะบทดวงคนจะได้เนาะ ผมก็ยังเหลือจะเชื่อเลย ขนาดเวลาแบบว่าไล่เลี่ยกันเลยนะพี่เสริมแบบว่าพี่ไปประมูลคนเดียวอ่ะผมมองว่าเฮ้ย บทจะได้ก็ได้เฉยเลยนะคนเดียวด้วย <laughs> แต่ว่า ก็ไม่เป็นไรนะพี่นะถ้าไม่เอาก็บอกผมนะ <laughs> ไม่เอาก็บอกได้เลยหรือไงก็ยินดีนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวล ก็เป็นการ จัดสรรรังหาให้ดีที่สุดแล้ว ของก็แวะเวียนวนมือกลับไปกลับมานะครับผมจะบอกงี้แหละ ของไม่ได้ อยู่กับคนใดคนหนึ่งนะครับ คนเมื่อไหร่ที่มันถึงเวลาหรือว่าคนที่ รู้สึกว่าไม่อยากเก็บแล้วหรือว่ารู้สึกใจไม่ดีใจเสียแล้ว ผลสุดท้ายของก็จะไปอยู่กับคนที่คู่ควรที่สุดนะผมจะบอกงี้เลยว่า เราต้องพูดอย่างนี้เพราะว่า เครื่องรางของหลวงพ่อเนี่ย ผมไม่ได้มองว่าเป็นแบบ เป็นของที่มาซื้อเล่นน่ะ ผมว่าของเขามีเจ้าของผลสุดท้ายนะครับ ผมไม่เห็นค่าหรือว่าเอายกตัวอย่างเป็นตัวผมนะ ผมแค่ถ้ารู้สึกว่าผมรู้สึกใจไม่ดีหรือรู้สึกไม่เห็นค่า หรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่หรือไม่ใช่เนี่ยผลสุดท้ายนะครับ ของเขาก็จะเปลี่ยนเจ้าของเอง เราไม่ต้องแบบไปกังวลเลย แล้วเขาก็จะเลือกเจ้าของที่เหมาะสมกับเขาจริงๆนะครับเขาหนักแน่นจริงๆเขาใช้แล้วเขาเห็นผลเนี่ย คนที่ใช้เห็นผลเนี่ยไม่ค่อยออกมาพูดนะ <laughs> จะมาพูดแต่กับผมอยู่หลังไมค์นะว่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะผมก็ยินดีกับพี่แกเขานะครับว่าเขาใช้ดี แต่มันก็แล้วแต่บุคคลแล้วแต่มุมมองนะครับก็อยากให้ทุกคนใช้ วิจารณญาณนะครับแล้วก็ใช้ ใช้สติในการเล่นหาของหลวงพ่อนะครับไม่ใช่ว่า ได้ไปแล้วมันจะวิเศษวิโสมันจะรวยข้ามวันข้ามคืนโดยที่เราไม่ ทำดีหรือว่าโดยที่เราไม่พยายามนะครับมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เห็นอย่างนี้นะ ถ้าคนไม่รู้จักเนี่ยผมก็มองว่ามันก็ไม่มีค่ามันก็เป็นแค่ดาวหรือว่าเป็นแค่รูปทรงดาวที่เป็น อาจจะสวยหรือไม่สวยในสายตาเขาด้วยซ้ำนะครับ แต่พอ อยู่กับผมผมเห็นคุณค่าของเขาเนี่ย หรือใครหลายๆคนที่อาจจะไม่รู้จักหรืออะไรเงี้ย มันก็ต่างกัน บางคนเห็นเป็นดิน แต่ผมเห็นเป็นด่างเพชรด่างทองเลยนะ จริงๆนะ <laughs> มันอาจจะดูเวอร์นะแต่พอ ผมศึกษาแล้วผมรู้ว่าเขามีคุณค่ายังไงเนี่ย ของ3ชิ้นเนี่ยเป็นด่างเพชรด่างทองเลยนะครับ แล้วมันก็มีราคา อยู่ในตัวเขาอยู่แล้วเห็นเขาไม่สวยอย่างนี้แต่ราคาของเขาก็มีราคาที่ต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยขึ้นอยู่ที่ว่าไอคนที่เช่าเนี่ยมีความสามารถในการเห็นเครื่องรางนี้มีมูลค่ามากน้อยแค่ไหน มีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนแล้วมีการให้บริการที่ดีที่สุดไหม ถามอะไรก็ ตอบได้หรือเปล่าหรือว่ารู้ไหมอะไรเงี้ย มันถึงมีมูลค่าในดาวนะครับแต่ว่า สุดท้ายแล้วนะครับ ผมจะบอกให้ว่า เราก็ ใช้เนี่ย เวลาคนมาเก็บของหลวงพ่อนะ ถ้าคนมี เงินนะ เขาจะเก็บแบบว่า มันจะมีเก็บแบบบู๊ด้วยนะ <laughs> เก็บแบบบู๊เนี่ยจะมีหลายท่านอยู่เก็บแบบบู๊นะลูกค้าแต่ละคนเนี่ยผมมั่นใจเลยว่า เขาศรัทธาหลวงพ่อ มากๆนะครับเขาเก็บเนี่ย เก็บ บางคนเก็บทุกพิมพ์อ่ะ เก็บทุกพิมพ์ในยุคต้นอ่ะ บางคนเก็บแค่ชะมดนะบางคนเก็บแค่ดาวนะ บางคนเก็บแค่ พิมพ์ย่อยๆนะเพราะว่าจริตคนไม่เหมือนกันจริตคนไม่เหมือนกัน บางคนใช้ดาวถูกโฉลก เขาก็จะเก็บแต่ดาว บางคนใช้ชะมดถูกโฉลกเขาก็จะเก็บแต่ชะมดนะครับ แล้วก็บางคนใช้พระสูตรพระปลดหนี้พระเปิดโลกถูกเขาจะเก็บแต่พระพิมพ์ย่อยๆนะครับ เพราะว่าแต่ละคนใช้ไม่เหมือนกันเลยนะครับ แต่ถ้าไปโฟกัสเรื่องราคาเนี่ยผมจะบอกให้ว่า มันเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับเพราะต้นทุนแต่ละคนไม่เหมือนกัน ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่า ผมขายก็เยอะผมปล่อยไปก็เยอะนะครับผมรู้ว่า เงินแต่ละบาทมันมีค่าขนาดไหนนะครับเงินที่จะเสียไปแต่ละบาทเนี่ยตัวทุกวันเนี้ย บางคนก็มองว่าเฮ้ยของหลวงพ่อมันต้องแพงมันต้องหมื่นมันต้อง 20,000 30,000นะคือจริงๆมันขายได้นะคือผมเข้าใจแหละว่ามันขายได้นะแล้วผมว่าเป็นพ่อค้าเหมือนกันผมรู้แต่ว่าจะให้ผมขายกับ เขาเรียกว่าคนในกลุ่มพี่น้องในครอบครัวผมอะ เราก็ต้องมองว่าเอ้ยต่างคนก็ต้องต่างอยากพึ่งบารมีอยากใช้พุทธคุณนะครับในราคาที่เหมาะสม ผมไม่รู้นะคนอื่นคิดยังไงนะ ดวงละเป็นหมื่นแต่ผมเอามาขายเป็นพัน มันก็สิทธิ์ของผมนะ เพราะผมอยากขายเท่านี้ไง <laughs> ก็เหมือนกับเราแบบ พี่ให้น้องน้องให้ลุงให้น้าให้ มองให้มันเป็นครอบครัวเดียวกันดีกว่า มองให้เป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนพี่เหมือนผมมาเจอพี่อย่างเงี้ย ผมก็เหมือนมีพอมีความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับหลวงพ่อก็พี่ตามหาอยู่ก็เหมือนกับน้องคนนี้มีความรู้ ก็พอมีของก็จะแบ่งปันให้ให้มันมองงี้ไปนะครับอย่าไปมองว่าโอ้โหแม่งน้องทำไมน้องขายไม่เหมือนกลุ่มอื่นเลยวะ มันต้อง 20,000 ดิมันต้อง 30,000 ดิ ผมก็บอกว่าถ้าพี่อยากได้ 20,000 30,000 พี่ก็ไปซื้อเขา <laughs> แต่ถ้าพี่อยากได้หลักพันเอาไว้ใช้พุทธคุณพี่ก็มาซื้อผมคือไปซื้อมาก็ได้ 30,000 แล้วเอาของผมไปหลักพันเนี่ยเอามาเปรียบเทียบกันว่าเนื้อมันเหมือนกันไหมนะครับ เราก็ต้องเอามาวิเคราะห์แต่ถ้าพี่ต้องเหลือจริงๆนะพี่ต้องเหลือจริงๆนะเพราะว่ามันมีหลายแบบไงถ้าพี่อยากจะเล่นดาวไข่เงี้ย เขาบอกว่าดวงนี้100,000ถูกไหม ดวงนี้100,000ผมบอกว่าดวงเนี้ย <coughs> 10,000 กว่าบาท 20,000 30,000 ก็ว่าไป หรือว่า ดวงนี้ผมขาย 5,000 อ่ะแต่คิดเล่นๆนะคิดเล่นๆคิดเล่นๆดวงนี้ผมขาย 5,000 อีกกลุ่มหนึ่งขาย 20,000 30,000 อีกกลุ่มหนึ่งขาย100,000ผมมองว่า พระเนี่ยดาวเนี่ย เหมือนกัน ถ้าคนเล่นเหมือนกันหรือดูเหมือนกันนะเนื้อมันจะเหมือนกันเลย แล้วก็บล็อกพิมพ์รายละเอียดอะ ถ้าเอามาเทียบข้างกันอะผมว่า มันก็ไม่ห่างกันมากหรอกเพราะเนื้อมวลสารมันเหมือนกันนะครับเนื้อมวลสารมันเหมือนกันเราก็เลยแบบ ผมก็มั่นใจใน skill ผมเหมือนกัน <laughs> ผมก็มั่นใจว่าผมก็พอรู้เล็กๆน้อยๆผมก็พอรู้เล็กๆน้อยๆในเรื่องดาวนะ ถ้าเป็นดาวนะผมพอรู้เล็กๆน้อยๆนะ แต่ถ้าเป็นพิมพ์พวกแบบแหวกเลยอะแบบ ของแปลกๆที่ผมเคยลงคลิปไว้อะ อันนั้นมันลึกซึ้งไปอะ <laughs> มันเป็นแบบ เป็นการปั้นด้วยปูนด้วยดินด้วยอะไรเงี้ยซึ่งมันหนักไป แต่ถ้าเป็นดาวเนี่ยผมว่าผมก็พอจะจบพื้นฐานดาวได้แหละเกี่ยวกับดาว ยุคท่าเกยกับยุคสนมลาวนะครับพอจะแยกบล็อกแยกพิมพ์ออกได้แล้ว แต่มันก็ ให้มันเป็นแล้วแต่มุมมองเพราะว่าบางอย่างบางเหตุผล ทุกคนก็ล้วนมีแนวคิดไม่เหมือนกันนะครับบางคนเจอไม่เหมือนกัน อย่างผมไปเจอในรูปแบบนึง แต่แล้วมันก็ไม่มีใครผิดใครถูกหรอก <laughs> ถูกไหม มันไม่มีใครผิดใครถูกอะพอถามว่าเกิดทันหลวงพ่อไหมเกิดไม่ทันครับ <laughs> ใช่ไหมเขาก็เกิดไม่ทันผมก็เกิดไม่ทัน แต่สิ่งที่จะบ่งบอกได้เลยนะครับ คือประสบการณ์แล้วก็ เรื่องราวมากกว่า เรื่องราวนะครับแล้วก็ของที่มีอ่ะ มันจะบ่งบอกเองว่าไอ้คนขายเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมันมีความรู้ความสามารถมากพอไหมนะครับ ผมก็เลยอยาก ตัดสินใจ แต่สิ่งที่ผมทำเนี่ย ผมไม่ได้มาเพื่อแบบ มาบอกหรอกว่าผมดูเป็นนะ <laughs> ผมแค่จะทำตามเป้าหมายของผมนะครับผมมาทำเพื่อเป้าหมายของผมอย่างเดียวเลย แล้วก็พูดเสมอว่า อาจจะทำเพื่อความสุขของผมด้วยถ้าผมไม่มีความสุขผมจะไม่ทำเลยนะครับหลวงพ่อพีนะเนี่ย แต่ทุกครั้งที่ผมตื่นขึ้นมาผมรู้สึกอยากพูดอยากถ่ายให้พี่ดู อยากจะมาแชร์ให้ฟังว่าเอ้ยมันมีพิมพ์นี้ด้วย ก็ เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆคนสองคนที่มาฟังผมเนี่ย ผมก็ไม่ทิ้งแน่นอนนะครับเพราะว่าพี่ก็ให้เกียรติมานั่งฟังผมมานั่งชมไลฟ์สดผมนะครับผม ก็รู้สึกขอบคุณนะครับรู้สึกขอบคุณ รู้สึกขอบคุณมากๆแล้วก็จะไม่ทอดทิ้งผมไม่เคย ทอดทิ้งคนที่ดีกับผมนะ เพราะว่า มันก็มี เรื่องราวที่หลากหลายรูปแบบออกไปนะครับเราก็ต้อง เลือกคนที่ดีเข้าไว้นะครับเลือกคนที่ดีเข้าไว้ของก็เช่นกันนะครับ ศึกษาก่อนนะครับผมเน้นเลยนะครับว่าศึกษาก่อนนะครับ ผมก็ อยู่ในหลวงพ่อพีนามา พอระยะหนึ่งแล้วล่ะรู้ระยะหนึ่งแล้วล่ะก็รู้ว่า มันเป็นมายังไงนะครับมันมีมายังไง ของอยู่กับใครนะครับ มาจากที่ไหนนะครับ ผมไม่อยากพูดเยอะเลย พอแล้วพูดแค่นี้แหละ <laughs> รู้ว่าของอยู่ที่ไหนที่มาเป็นยังไงนะครับในแต่ละคนที่เขาปล่อยนะครับผมก็ มันเป็นสิทธิ์ของเขานะครับคุณเชื่อก็เชื่อไป แต่ว่าผมรู้อยู่แล้วว่า ทุกอย่างเนี่ยมันมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอนะ มันมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอนะครับวันเวลาจะบอกเองนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับให้ทุกคน ศึกษาให้ดี เทียบหนังสือเล่นตามหนังสือได้ก็เล่นนะครับเล่นตามหนังสือ เทียบตามหนังสือได้ก็เทียบนะครับหรืออันไหนที่มันรู้สึกว่ามันแปลกแหวกแนวนะครับก็ ก็ลองดูให้รู้สึกชอบ ถ้าเล่นด้วยความรู้สึกชอบและรู้สึกศรัทธานะ ผมก็มองว่ามันก็อีกเลเวลหนึ่งนะครับ เพราะบางสิ่งบางอย่างมันมีการทำมือ มันเป็นการทำมือมันเป็นงาน handmade อ่ะ มันแบบเป็นชิ้นที่อาจจะเป็น 4-5 ชิ้นอย่างเงี้ย หรือชิ้นเดียวอย่างเงี้ย มันก็ต้องมัน sensitive หน่อยอ่ะ แต่ถ้าชอบมันก็โอเคถูกปะมันก็ซื้อได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ครับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับ เฮียที่เข้ามารับชมผมนะครับ ผมอาจจะนั่งคุยคนเดียวด้วยซ้ำนะวันนี้ <laughs> ก็ยังคุยนะ ก็เชื่อเสมอนะว่า ผมทำเนี่ย ทำเพื่อตัวเองและทำเพื่อหลวงพ่อปีนานะครับ ไม่ได้ทำเพื่อใครเลย <laughs> ผมไม่ได้ทำเพื่อใครเลยนะครับ ก็ อยากให้คลิปที่ผมทำในทุกๆวัน แล้วผมเต็มที่หาความรู้ในทุกๆวันเนี่ย มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ให้คนที่เพิ่งเริ่มศึกษาหลวงพ่อ อาจจะ ไม่ได้มากแหละ แต่ก็ไม่ได้น้อย ผมทำไว้อะ ก็เอาไปคลิปไว้ดู ยามแก่นะ ผมว่าผมจะทำหลวงพ่อทำไปเรื่อยๆ ผมมองนะ ผมจะทำไปจนกว่าผมจะหมดไฟอ่ะ หมดไฟในที่นี้ก็คือ ทำจนรู้สึกว่า มันน่าจะมีคนรู้จักหลวงพ่อ มากขึ้น แล้วก็ศรัทธาหลวงพ่อมากขึ้น แล้วก็อยากเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อไปลองใช้ เป้าหมายผมก็ประมาณนี้แหละ แต่ผมก็จะไม่ยุ่งกับใครนะ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร จะไม่แบบไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องของ ใครจะทำแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ ผมก็อยู่ในกรอบของผม อยู่ในกลุ่มของผม อยู่ในเขาเรียกว่าอะไร ในช่องทางของผม ใครจะมีความเชื่อในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ แต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ย และของที่ผมให้ จะไม่ว่าต่างชาติหรือคนไทยเนี่ย ผมมั่นใจว่าผมกลั่นกรองมาดีแล้ว ก็แล้วแต่ว่า พี่ๆทุกคนจะอุดหนุนผมไหมนะครับ <laughs> มีติดตลกเล็กน้อย <laughs> ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เฮียทุกคนที่เข้ามารับชมผมนะครับ แล้วผมกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับ ผมก็ อาจจะไม่ได้ค่อยได้คุยกับเฮีย หลายๆคนเหมือนเดิมเหมือนเก่า เพราะว่า ผมก็มีอะไรหลายๆอย่างนะครับ แต่ผมเหมือนเดิม ทุกคนดีกับผม ผมเหมือนเดิมเสมอนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะปิดบัง ใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับตัวผมถามได้ หรือมาเจอกันก็ได้นะครับ ผมก็ มันก็อาจจะไม่เหมือนกับ ในนี้หรอก ผม เนี่ย ถ้าเจอกันต่อตัวต่อตัวเนี่ย ผมจะอีกรูปแบบเลยนะ เราลองมาคุยกัน เราลองมาทำความรู้จักกันก่อนนะครับ ผมก็มีให้เท่านี้แหละ <laughs> มีให้เท่านี้ มีแต่เป็นเด็กน้อยที่หาความรู้แล้วให้พวกพี่ๆมองแบบนี้แหละ นะครับ โอเค ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ถ้าวันนี้ผมไปกล่าวถึงใครนะครับ ผมขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อใครเลยนะครับ ผมมาเพื่อเผยแพร่วัตถุมงคลหลวงพ่อพินะเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ฝากกดติดตามช่องทาง YouTube นะครับ ให้ถึง 10,000 ผู้ติดตามนะ แล้วก็ TikTok 10,000 ผู้ติดตาม แล้วก็เป็นสมาชิกในกลุ่มหลวงพ่อพินะยุคต้น 10,000 นะ อันนี้คือเป้าหมายแบบเป้าหมายใหม่นะ เพิ่งนึกออก <laughs> ก็พยายามจะทำให้เต็มที่นะครับ จะพยายามลงสิ่งที่ดีๆ แล้วก็เรื่องราวของหลวงพ่อ อาจจะไม่ได้มากหรอก แต่ผมก็ไม่อยากให้ทุกคนลืมหลวงพ่อ แค่นั้นแหละ ที่ผมทำกลุ่มเนี่ย บางสิ่งบางอย่างนะครับ มันถูกลบเลือนออกไป ถ้าไม่มีใครคนหนึ่งที่มาแบบ อาจจะไม่ใช่ผมคนเดียวหรอก แต่ผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมเนี่ยกระจายให้คนอื่นเห็นเนี่ย คนเหล่านั้นเขาจะกลับมานึกถึงหลวงพ่อทันทีนะครับ ว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาเคยรู้จักหลวงพ่อพีนะนะ แล้วเขาก็เคยมีเครื่องรางของหลวงพ่อพีนะนะ แล้วเขาก็ได้ใช้วัตถุมงคลหลวงพ่อพีนะนะมันก็อาจจะเป็นประโยชน์นะ เพื่อไม่ให้ถูกลบเลือนไป สิ่งไหนที่มันไม่ดีนะครับ ก็ให้มันผ่านไป แต่สิ่งไหนที่ดีๆ ก็ช่วยกันอนุรักษ์ไว้แล้วกันนะครับ โอเค ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ